สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปแก้ปัญหารถลากถุงกอล์ฟไฟฟ้ากันอีกสักคันนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านะครับเป็นรุ่นที่มี สอง มอเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะครับ เป็น หนึ่ง มอเตอร์นะครับ การทำงานก็คือต่อสายแล้วก็มอเตอร์หมุนเลยนะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับ เป็นที่อะไรเดี๋ยวเราไปแกะตรวจสอบกันเลยครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมาซ่อมรถลากถุงกอล์ฟกันนะครับ ซึ่งเครื่องนี้อาการเสียคือเมื่อต่อไฟเข้าไปนะครับล้อหมุนทันทีเลยนะครับ ไม่สามารถควบคุมความเร็วเปิดปิดอะไรได้เลยนะครับนี่ครับชุดควบคุมความเร็วจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่อง controller ตรวจสอบกันนะครับ แกะน็อตด้านบน สี่ ตัวอ่าเมื่อแกะก็เจอแล้วนะครับ อาการปัญหานะครับ น้ำเข้าไปขังขึ้นสนิมแล้วนะครับ ก็เลยทำให้การควบคุมของไมโครโปรเซสเซอร์นะครับทำงานผิดพลาดนะครับ เราก็ทำการแก้ไขของ controller ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วมาทำการทดสอบอีกครั้งก็นะครับ จะสามารถควบคุมความเร็วของล้อได้นะครับ แล้วก็ทำการ ทากาวซิลิโคนป้องกันน้ำเข้า นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งเก็บสายกลับเข้าไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมนะครับ สวัสดีครับ